พี่ป๊อบ พี่ป๊อบ
เรียกดังๆ
พี่ป๊อบ พี่ป๊อบ
อิหยังนี่ โพนี่ โอ้ย อีนี่แม่
อุ๊ย ก็เรียกแล้วทำไมไม่ตอบล่ะ
โดดขึ้นมาหาสิแตกหยังนี่ โอ้ย อีนี่
ตรงนี้ลงไปยังไงนะเนี่ย หึ พี่ป๊อบลงยังไง นี่จะลงไปข้างในอ่ะ ข้างในกล่องเนี้ย พี่ป๊อบ โอ้ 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 โอ้ย พี่ป๊อบ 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 จับไว้ให้หน่อยนะ
อย่าหาเฮ็ดไปทั่วเด้อโพนี่
พี่ป๊อบ ลงไปยังไง อู้ อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย มีหยังอีกล่ะ
เกือบไปแล้วเนี่ย เกือบคว่ำเนี่ยพี่ป๊อบ
มีหยังอีกโพนี่
นี่ว่าจะเข้าไปข้างในเนี้ย ชึบ เข้าได้แล้ว
เอามุดเข้าไปมึง เอา เอา บ่เข็ดบ่ว่าหั่นน่ะ
เข็ดอะไรพี่ป๊อบ อยากเข้าก็บอกมาเถอะ
เออ สักชวนลงมื้อนั้นบ่เข็ดบ่ มึงสิเข้าไปหยังอีก ออกมาแม่ เอาไปขุดดิ พ่อ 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 มานี่ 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 พ่อ มานี่
มีหยังล่ะ เฮ้ย
เบิ่งดูนั่นน่ะ
เอ้า
มันเฮ็ดหยังกันน่ะ
ขุดหาหยังล่ะบัดนี้
โอ้ยเนาะ อยู่ซื่อๆ บ่เป็นเด้อ อีนี่แม่ โพนี่ บอกมันดูพ่อ
โพนี่ ทำอะไรลูก โพนี่
อะไรป๊าป๊า
ทำอะไรอ่ะ
เฮ็ดไปทั่วทีป ว่าแมวเสียเส้นนะมึงอะ หาเลขบ่ล่ะนี่ ฮะ
ก็เห็นมีคนบอกว่าเอามือถูๆ แล้วจะมีตัวเลขออกมานี่พี่ป๊อป นี่ก็เลยลองทำดู
โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ฟังมาก็บ่ครบ เวลาจะถูเอาเลขเขาก็เอาแป้งทาก่อนซั่นดอก
อ้าวเหรอ
มึงสิไปถูจังซั่นมันสิได้หยัง โอ้ย บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวหลาย
เอ้า คันเจ้าของฮู้ก็เฮ็ดให้น้องเบิ่งแหน่เป็นหยัง
โอ้ย หนีเด้อ เจ้าอย่ามาตั๋วลอย ข่อยบอกเลขเลยเถาะพ่อใหญ่นี่
บ่ได้ตั๋ว ตั๋วลอยหยังเนาะ คันเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดได้ตั๋ว
บ่ เฮ็ดเป็นก็บ่เฮ็ดคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้ย จบเลย นี่ช่วยเต็มที่แล้วนะป๊าป๊า พี่ป๊อปไม่ยอมทำให้หรอก
ฮะ อีหยัง ซอยหยังพวกนี้ อีหยังพ่อ
บ่มีหยัง
เจ้าให้มันเฮ็ดหยัง
ก็ป๊าป๊าให้นี่แกล้งทำเป็นหาหวย ถ้าทำไม่ถูกเดี๋ยวพี่ป๊อปก็ทำให้ดูเอง แต่พี่ป๊อปก็ไม่ทำให้
ว่าแล้ว ย้ำอีกครั้ง เพจจริงสะกดด้วยบอใบไม้ เพจปลอมสะกดด้วยปอปลา ของแท้บ่มีคำว่าช่องจริง ของแท้ผู้ติดตาม 200,000 เอ็ดแล้วเด้อ เอา นำให้มันทัน เลยมันมื้อใดข่อยสิอาบน้ำโชว์เลยไป และการสุดท้าย เพจปลอมมันสิใส่ลิงก์เว็บพนันแบบนี้ ป๊อบคอร์นของแท้บ่ยุ่งกับการพนันใดๆ ทั้งสิ้น
พี่ป๊อป ป๊าป๊าบอกว่าจะทำช่วงใหม่ขึ้นมาในช่องเราอะ เกี่ยวกับนินทา FC อะไรนี่แหละ
ฮะ ช่วงใหม่
พี่ป๊อปรู้เรื่องไหม
กูบ่เห็นรู้เรื่องนี่ล่ะ
นี่คิดว่างานเราหนักเกินไปนะ
เออ กูก็ว่าซั่นล่ะ ลำพังสินอนก็ยังบ่มีเวลานอนอยู่
แต่ป๊าป๊าจะให้กินขนมเพิ่มนะ
ฮะ ว่ามึงอย่าเห็นแก่กินเลยเถาะพวกนี้
ไม่ใช่
ทุกมื้อนี้มันก็กินหลายบ่แฮงแล้ว โอ้ย
เฮ้ย เว้าให้แต่น้องหลายเถาะ
อีหลี
บ่แต่ของกินบ่แบ่งเขา
หาว่าอะไรเถาะ โอ้ย ข่อยนี่กินบ่ทันมันจักเทื่อ
แม่นอยู่บ่
ถามมันเบิ่งสิแม่
ตกลงโพนี่กินไม่แบ่งพี่ป๊อปใช่ไหม
หืม ไม่จริงนะป๊าป๊า นี่ไม่เคยกินทันพี่ป๊อปเลย ไม่เชื่อป๊าป๊าก็ดูพุงพี่ป๊อปสิ
ใส่เบิ่งดู เออว่ะ พุงมันใหญ่กว่าอีหลี
นี่แหละ มึงเคยถืกตีนบ่พวกนี้ ฮะ